ครับ สวัสดีครับ วันนี้ บรรยากาศบ่ดีปานใดนะครับเด้อมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวของมาส่งลูกค้าครับ ปากโหลดนะครับเด้อ12 นิ้วครับผมสี่อันครับผมปากโหลดครับ ดังขามธง เอาไปส่งลูกค้าทั้ง สีสแลดคุณแล้วครับ ครับผมสี่อันครับผม ครับผมผู้ใดก็ลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาเบิ่งสินค้ามื้อนี้ก็มาได้ด้วยครับเด้อร้านก็เปิดคือเก่าแล้วครับ อ้วนซาวด์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับเด้อเขามาชมเอานะครับมื้อนี้ร้านก็ที่ ตรงเงียบแน่เพราะว่าบรรยากาศบ่ดีปานใดครับ ก็มีสินค้ามีหยังอยู่หลายอยู่ครับเขามาแวะเบิ่งเอาครับผม ครับผมก็ มื้อนี้จะไปส่งลูกค้าจะเข้านะครับเนาะปากโหลดซี่ปากนะครับเด้อ ครับผม
ยกให้ดูหน่อย
ครับปากโหลดครับผม สี่ปากครับผม
สวยๆเลย
สวยๆมือสองครับแล้วสภาพดีครับผม ปากแน่นๆเลยครับ ปากโหลดสี่ปากครับผมไซส์12 นิ้วนะครับ ปากโหลด12 นิ้วครับ นี่นะครับเด้อสนใจก็สั่งมาได้นะครับเด้อปากโหลด ครับมันจะมีเหลือปากของอเมเจอร์นะครับ ของเฮียส่งอยู่ครับ ปาก สองปากนะครับ ปากโหลดไงของเฮียส่งครับ ผม ของอเมเจอร์ครับสองปากเหลืออยู่ครับตอนนี้ครับผม ลูกค้าท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้น้ำด้วยครับเด้อร้านน้องไม้ อ้วนซาวด์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับที่บ้านแดงน้อยพุทธไธสงครับผมเบอร์โทรกะ088 990 5368นะครับเด้อก็ได้กับฝากไว้ท่านนี้นะครับคลิปครับผมขอบคุณหลายๆครับ